สวัสดีครับพบกับนี่ไหมครับ ลาที่ครับผมไม่ได้ไปเปิดดูนะครับ ดี เอาของนี้กันนะครับ นี่ครับเพิ่มกาชาอีก40ตัวนะครับซื้อแล้วกาชาตัวกาชา ไอ้ลองก็ไม่เปิดครับไอ้ลองมันได้แล้ว สองตัวเลย ยังไม่ต้องทีครับไอ้เนี่ยมันเรียกมันว่าตัวกาชาครับ ก็ปลุกมันลัง นี่ครับนี่ มาเปิดกันว่าจะเกลือเปล่า นี่ก็หลอนเชเน็ตนะครับ ไม่ได้สัญญาณไม่ค่อยดีอ่ะ งั้นไม่รู้นะครับเป็นซื้อตัวก่อนหนึ่งตัว ผมซื้อนะครับเดี๋ยว แค่ตัวเองซื้อตัวเองไม่เป็นไร เนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้สัญญาณไม่ถึงสัญญาณ เปิดกาชากันผิดอีก เปิดกาชากัน40ตัว วากิหรือเปล่า เนี่ยไม่นอนดี40ตัวว่าจะได้หรือเปล่า ได้วากิ ยังไงว่าเก็บมันก็เปลี่ยนเป็นเอาติดมาแทนครับ เอานี่ออกติดนะสลิดเด็กโรงพยาบาลครับเอาค้าง มันค้างเลยอ่ะเอ้า เอ้า มันเด้งอะไรอ่ะ เด้งอะไรเนี่ย สมแย่เลยเหรอ แย่ขนาดนั้นเลยเหรอโทรศัพท์แบบ เป็นอะไรไม่รู้ที่แค่ตุ้มลงแต่ข้อมูล สองสองก็เลยแบบคล้ายๆหน่อย บากิต้องมา นี่ต้องเข้าเกมอย่างนี้นะครับ บากิต้องมาแหละ เมื่อกี้มันนับแบบว่าได้ไหน ต้องดูอีกที ขอบากิได้ไหมนะ นะ เข้าเกมช้า อ๋อ อันนี้ก็มา เมื่อกี้จบแบบนี้มันนับเปล่าวะ ยังไม่นับ มันเก่งอยู่ มันแค่นั้นเปล่านะ เราไปนั่งดูดิว่ายังไง เฮ้ย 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 อุ้ย อะไรอะ มัน โอ้ มาอีกตัวครับ ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองครับ โอ้ my god เปิดตัว อันนี้มันต้องพาบากิมาเนี่ย มา มาไหม มาไหม เอ้า มาใส่ไปครึ่งหนึ่งครั้งอีกเนี่ย มาโม่ครับ มา โอ้ เฮ้ย นี่ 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 มาเปิดต่อครับ โอลิเวอร์มาทำไมเหรอ น้องว่าเรียกนายนะ โอลิเวอร์ เปิดตู้กระบอกเข้ามา มาไหม อุ้ย อุ้ย ขโมย ว้าว ต้องมาแล้วแหละ มาไหม โอ๊ย โอ้ย นึกว่าออกโคตรง่าย มาออกยากตายห่าเลย โอ้โห ก็มา โอ้ my god มา มาอีก นะ บากิจงมา บากิจงมา นะ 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 ปีด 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 เครื่องมีหามา ไอ้หมาโอลิเวอร์มันทำไมนี่ หมาโอลิเวอร์ มันมาทำไม ไม่ได้เรียกนายสักหน่อยโอลิเวอร์ เราไม่ได้เรียกนาย เรามีแล้วตอนนี้ เราไม่เรียกนาย เราเรียกบากิ ไม่ได้เรียกนาย ไม่ใช่ว่าออกมาสามตัวนะ ไม่เอานะ มาไหม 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 จงมา มากิ โอ้ ฮิมิ มาโอริ ไม่ใช่ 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 มากิจงมา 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 จงมา มาไหม มาไหม โอ้ ไม่พูดมากเลย ไม่เดี๋ยว โอ้ ทนเลยนะ นะ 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 มากินะ นะ ไม่ได้แบบสนุก โอ้ โอ้โห หนูนะ ลงหมดแล้ว โอ้ ลงหมดแล้วจริงด้วย โอ้ อยากได้มากิ แต่มากิไม่ออก เอาเปลี่ยนเป็นวากิได้ไหม นั่นพี่ นั่น นั่นเลยไป โอ้ มากิไม่ออกอ่ะ โอ้ มีเน็ตดีไหมเนี่ย โอลิเวอร์มาแทน มาหาแม่นายเหรอ เราไม่เรียกโอลิเวอร์ เราไม่ได้เรียกนาย โอลิเวอร์ออกโคตรพ่อโคตรแม่หมดเนี่ย โอ้ ออกมาสองตัว ไม่ทำยังไง แบบอยากได้มากิ เออ ขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ